หลายคนเคยได้ยินคำว่า Doodle หรือว่า Doodle art กันใช่ไหมคะ รู้ไหมคะว่าความหมายของ Doodle art เนี่ยมันแปลว่าอะไร ถ้าสมมติว่าเราไปค้นใน dictionary คำว่า Doodle เนี่ยแปลว่าเส้นขยุกขยิก การขีดเส้นขยุกขยิก หรือการขีดอย่างสเปะสปะไปเรื่อยเปื่อยไม่มีแบบแผนนะคะ เขียนไปตามอารมณ์ แต่ว่าเอาที่ทุกคนเข้าใจเนี่ย Doodle ก็คือการวาดรูปเล่นไปเรื่อยเปื่อยนั่นเอง เหมือนแบบการที่เราวาดรูปเล่นในสมุดตอนโทรศัพท์ จิตใจไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัวทำให้เราแบบขีดเส้นอะไรไปเรื่อยเปื่อยเนี่ยอาจจะไม่ต้องเป็นภาพที่เป็นภาพที่มองออกว่ามันคืออะไร มันอาจจะเป็นภาพการ์ตูนนะคะ ภาพความคิด หรือว่าเส้นขยุกขยิกอะไรไปเรื่อยเปื่อยอาจจะมีความหมายหรือว่าไม่มีความหมายก็ได้ค่ะ เดี๋ยวจะมายกตัวอย่าง Doodle art ของฟ้าให้ดูนะคะ ก็เมื่อก่อนเนี่ยตอนเรียนก็แบบเป็นคนที่ชอบเขียน Doodle art มาก ก็รู้สึกว่าได้งานอะไรใหม่ๆ ได้ไอเดียใหม่ๆจากการเขียน Doodle art เนี่ยมาเยอะมากพอสมควร เพราะว่าชอบเขียนตอนแบบเรียนเลคเชอร์อะไรเงี้ย แล้วก็เราก็เบื่อๆใช่ปะ แล้วก็มีการเขียน Doodle art ตามเลคเชอร์ที่เราจด มันจะเป็นแบบมุมๆของกระดาษ ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบกระดาษใหม่ แล้วเราวาดใหม่เสมอไป หลายคนอาจจะเคยเห็นว่าบางคนชอบขีดเขียนในขณะที่เราใช้ความคิด ในขณะที่เรากำลังคุยโทรศัพท์ หรือว่ากำลังคิดงานอะไรเงี้ยค่ะ ที่แบบกำลังเพลิดเพลินเนาะ ก็จะแบบว่าชอบขีดขีดเขียนเขียนไปเรื่อยเปื่อย บางคนอาจจะถูกว่าว่าแบบทำไมมือบอนเขียนอันนู้นอันนี้อันนั้น แต่ว่าทุกคนรู้ไหมคะว่าสิ่งที่เราเขียนเนี่ย การ Doodle เนี่ยมันมีสิ่งที่ดีกว่าที่เราคิด นั่นก็คือฟ้าไปอ่านมานะคะ ก็คือนักจิตวิทยาเนี่ยเขาเปิดเผยว่าการวาด Doodle เนี่ยเป็นศิลปะบำบัดอย่างหนึ่งที่จะช่วยกระตุ้นสมอง แล้วก็ยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพของเราอีกด้วย การวาด Doodle นะคะจะช่วยควบคุมอารมณ์ของเรา เวลาวาดนะคะก็ทำให้เรารู้สึกสบายใจผ่อนคลาย ช่วยเพิ่มสมาธิให้กับผู้วาดนะคะทำให้มีสมาธิในการจดจ่อกับสิ่งอะไรบางอย่างได้นานมากยิ่งขึ้นอีกด้วย นอกจากนั้นแล้วนะคะ การ Doodle เนี่ยก็ยังเปิดกว้างจินตนาการไม่ได้จำกัดความคิดผู้วาดนะคะ ว่าจะต้องวาดอะไรต้องวาดสวยหรือเปล่า มันสามารถวาดไปได้ตามจินตนาการของผู้วาดเลย ไม่มีอะไรบังคับ ไม่มีถูกไม่มีผิดด้วย บางครั้งนะคะก็เป็นการช่วยจดบันทึกที่ดี แล้วก็ช่วยให้เราจดจำได้มากยิ่งขึ้น เพราะการวาด Doodle เนี่ยนะคะ จะช่วยกระตุ้นสมองในส่วนของการคิดวิเคราะห์ข้อมูลทำให้สมองเนี่ยนะคะทำงานเชื่อมโยงกันทำให้เราเข้าใจแล้วก็จดจำได้ดีมากยิ่งขึ้น ช่วยพัฒนาความจำทั้งในระยะสั้นแล้วก็ระยะยาว นอกจากนี้แล้วนะคะ ยังช่วยเรียบเรียงความคิดของเราที่มันกระจัดกระจายอยู่ในหัวเนี่ยได้เป็นระบบระเบียบมากยิ่งขึ้น อาจจะทำให้เราเกิดไอเดียใหม่ๆ หรือว่าได้วิธีการแก้ปัญหาที่คั่งค้างได้อีกด้วยค่ะ ใครเรียนคลาสนี้ได้บ้าง คลาสนี้นะคะสามารถเรียนได้ทุกเพศทุกวัยสำหรับคนไม่มีพื้นฐานนะคะ อยากที่จะวาดรูปแต่ว่าไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน ก็จะสอนตั้งแต่ basic การวาดรูปแบบง่ายๆสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นวาดรูปนะคะ ไม่อยากใช้ทุนเยอะในคลาสเนี่ยก็จะใช้แค่กระดาษกับปากกาแค่นั้นเลย แค่สองอย่างคุณก็สามารถเรียนวาดรูปได้แล้วค่ะ ในส่วนของปากกาที่ใช้เนี่ยสามารถใช้ปากกาอะไรก็ได้เลยนะคะ ที่เราถนัดหรือว่าแบบมันพอดีกับมือเรา แต่ว่าอันนี้ฟ้าชอบใช้ปากกาที่เป็น fine line จะเป็นแบบว่าปากกาเส้นเล็กๆ ก็จะมีปิกมาซากุระนะคะ ที่ใช้บ่อยๆกับอันนี้ของยูมิพิน fine line นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ waterproof ฟ้าจะใช้ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เนี่ยคือใช้บ่อยมาก แปะงาน ศูนย์จุดศูนย์ห้า ให้ดู ก็จะได้งานที่มีเส้นเล็กๆนะคะ clean clean แล้วก็จะมี ศูนย์หนึ่ง สำหรับใครที่รู้สึกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า มันเล็กไป สมมติว่าลงน้ำหนักมือเยอะอย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้หัวปากกาแตกค่อนข้างเร็ว เวลาเราวาดแนะนำให้ไม่ต้องกดหัวเยอะ จะช่วยถนอมหัวปากกาได้ดีกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนี่ยหัวมันก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ อันนี้จะให้ดูหัว จะมีซื้อหัวที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะสำหรับเอาไว้ใช้ในงานถม พวกถมให้มันดำๆเพื่อเพิ่มความน่ารักให้กับรูปภาพ จริงๆฟ้ามีหลายเบอร์มาก แต่ว่าที่ชอบใช้เลยก็จะมี ศูนย์ศูนย์ห้า ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์สอง ค่ะ ก็ปากกาเลือกใช้ได้ตามใจชอบเลยนะคะ แล้วแต่ใครถนัดแบบไหนอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ยี่ห้อนี้ก็ได้ ใครมีปากกาอะไรที่บ้านจริงๆก็สามารถวาดรูปได้หมด ในส่วนของสมุดกันบ้าง จะชอบแบบที่กระดาษค่อนข้างหนานิดนึงเวลาเราเขียนค่ะหรือว่าเวลาเราถมดำอย่างเงี้ยมันจะไม่ทะลุไปด้านหลัง ก็อาจจะต้องหาสมุดที่มีกระดาษค่อนข้างหนานิดนึง แนะนำให้ประมาณ หนึ่งร้อย แกรมขึ้นไป อย่างเล่มนี้ อันนี้ฟ้าซื้อมาเป็นของโมสกินนะคะ ฟ้าชอบสมุดที่มันเปิดได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาแบบนี้ค่ะ มันเวลาเราเขียนเนาะ เราจะวางมือได้สะดวกมากกว่าสมุดที่มันค่อนข้างงองอเวลาเราเขียนแล้วมือมันจะติดตรงสันตรงกลางทำให้เราวาดรูปไม่สนุก สมุดที่มันเปิดได้หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาจะเป็นสมุดที่เขาเย็บกี่มาแบบนี้ มันจะเป็นแบบการเย็บด้วยด้าย แต่ว่าเล่มนี้ข้อเสียอย่างหนึ่งเลยก็คือกระดาษบาง เวลาวาดเนี่ยค่ะจะเห็นได้ว่ามันแบบมีความหมึกมันซึมออกมาทางด้านหลังเนาะทำให้เวลาเราวาดด้านหนึ่งอ่ะมันเห็นลายของด้านหลังด้วยก็เลยไม่ค่อยชอบมากเท่าไหร่นัก ส่วนใหญ่อันนี้เอาไว้แบบจดงานซะมากกว่า แล้วก็แปะสติกเกอร์เป็นแบบคล้ายๆกึ่งบูโจอะไรเงี้ยค่ะ มีผสม doodle บ้างเล็กน้อย นี่นะคะก็คือ full page doodle ของฟ้านะคะ ในหัวข้อ It's me สำหรับใครนะคะที่สนใจเรียนคลาส Doodle Art กับฟ้านะคะ โดยคลาสเนี้ยฟ้าก็จะสอนตั้งแต่เบสิกเลย How to ฝึกมือยังไงให้มือนิ่ง ทำความรู้จักกับ Art Element แกะ Element ต่างๆจากสิ่งรอบตัว สอนวาดรูปแบบง่ายๆ อย่างเช่น ดอกไม้ ใบไม้ ต้นไม้ สัตว์ การวาดคน แนะนำ Tip and Trick การวาดรูปแบบ Full Page Doodle การคิดว่าเราจะวาดอะไรดี guideline การนำไปต่อยอด ราคาของคอร์สนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท สมัครเรียนได้ที่ fahfahs studio dot com.